สวัสดีค่ะ มาเจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ สายลุยนะ บอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เนาะมาเจอกับนุ้ยที่กฤษฎากู๊ดคาร์ที่นี่ที่เดิมที่เดียวเท่านั้น ไม่มีสาขาย่อย ไม่มีสาขาต่างจังหวัดของเรานะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เส้นกาญจนาภิเษกบางแค ที่นี่ที่เดียวแปลกใจทำไมวันนี้ต้องใส่เสื้อคลุม เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะ ไปตะเวนเนาะบอกเลยว่าคลังของรถนะคะ ที่เป็นกระบะสายเชิงพาณิชย์นะ วันนี้เราจะพาไปลุยนะคะ อาณาจักรของรถกระบะและรถตู้ทึบทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ใครเข้ามาแล้วก่อนจะไปมาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อน นะคะ วันนี้นะใครอยู่กับนุ้ยนะคะ ถือว่าไม่พลาด เพราะว่าวันนี้เนาะเราจะพาไปในอาณาจักรของรถนะคะ ที่เป็นรถกระบะสายเชิงพาณิชย์ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้เราจะลุยกันเต็มๆเลยนะ ทั้งวันนะคะ กับรถกระบะพวกรถกระบะไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ็กต้าแคปนะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกรถคอกนะ ลูกค้าบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเข้ามาเลยวันนี้ไม่พลาดแน่นอน เกี่ยวกับรถกระบะนะคะ วันนี้เนาะเราจะพาไปดูทุกอย่างที่ลูกค้าอยากได้เลย นะ มาอีกแชร์หนึ่งขอฝากหน่อยค่ะลูกค้าคนละ1แชร์เท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ในช่วงโควิดแบบนี้เนาะมาตรการของกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรายังเหมือนเดิมค่ะลูกค้านะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ลูกค้าไม่กล้าที่จะมาหรืออยู่กลุ่มพื้นที่เสี่ยงนะคะ ทางกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ มีการบริการเนาะเอารถไปให้ลูกค้าดูที่ต่างจังหวัด อย่างวันนี้นะคะ ลูกค้ากำลังจะเดินทางเนาะทางเราจะเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานีนะ และเมื่อเช้านะคะ บอกเลยว่า2จังหวัดใหญ่ ๆ ที่เราไปกันเนาะ ทุกจังหวัดนะคะ เราเดินทางได้นะกฤษฎากู๊ดคาร์พนักงานของเราทุกคนได้รับวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกค้าปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องกลัวเนาะหรือถ้าใคร อยากจะมาเห็นรถเอง ไม่สะดวกให้เอาไปให้ดู มาค่ะที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ ลูกค้า มีอุโมงค์ฆ่าเชื้อ นะ บอกเลยว่ามีอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะแล้วลูกค้านะยังจะมีในส่วนของว่าเวลานั่งคุยกับพนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกจุดของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะทุกจุดเลยเนาะ อ่ะมาไม่รอช้ากันเลยละกันนะคะสำหรับอาณาจักรของรถกระบะวันนี้ เตรียมร้อนกันแล้วหรือยังตากล้องเตรียมร้อนกันแล้วหรือยังนะจ๊ะอ่ะมาคันนี้ก่อนเลยดีกว่าเราก็ยังไม่อยากออกข้างนอกเนาะอ่ะมาค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะใครที่กำลังมองหารถตู้ทึบตู้แห้งที่เป็นรถ cargo box ตู้ทึบตู้แห้งที่เป็น cargo box นะคะฝากข้างในดูคอมเมนต์ให้นุ้ยหน่อยเนาะถ้ามีนะจ๊ะ ตู้ทึบตู้แห้งที่มี cargo box นะคะสำหรับคันนี้นะคะสูง2เมตรถึง2เมตร10นะลูกค้าขา คันนี้นะคะราคา 449,000 บาทเท่านั้น 449,000 บาทเท่านั้นเอาไปทำอะไรพวกนี้เอาไปวิ่งผักเอาไปวิ่งผลไม้เอาไปวิ่งน้ำแข็งเอาไปวิ่งอะไรก็ได้ลูกค้าขาคันนี้ปี 2019 ตัว 2.4 นะคะบอกเลยนะตู้ทึบแบบนี้เก็บอุณหภูมิได้ลูกค้าขา ตัวนี้เป็นรถที่ขนของหรือขนอาหารไม่ติดเวลา ไม่ติดเวลานะลูกค้าตัวนี้เป็นกระบะพื้นเรียบนะคะเป็นของ cargo box แท้ๆ เป็นของ cargo box แท้ๆนะใครอยากได้กระบะที่เป็น cargo box แท้ๆวันนี้นะคะมาแล้ว 449,000 บาทตัวนี้เป็นกระบะเรียบ เป็นกระบะเรียบลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆเป็นกระบะเรียบอ่ะอีกคันหนึ่งไม่ใช่กระบะเรียบก็ได้ลูกค้าขาตัวนี้ค่ะไม่ใช่กระบะเรียบนะแต่ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวรีโวเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ บอกเลยว่าลูกค้ารถพวกนี้นะเราไม่ติดเวลาตัวนี้สามารถลูกค้าสามารถเอาไป วิ่งอะไรก็ได้วิ่งในช่วงเคอร์ฟิวก็ได้นะคะส่งของกินส่งอะไรก็แล้วแต่เนาะ ตัวนี้นะคะ 379,000 บาทลูกค้าขาบอกเลยนี่ นะ 300,000 กว่าบาทอันนี้ปี 2016 นะคะตัวนี้เป็นกระบะนะเป็นกระบะแต่ได้ตู้ที่เป็น cargo box นะเป็นกระบะที่ได้ตู้ cargo box นะคะอ่ะตัวนี้ภายในข้างในเขาจะเป็นซุ้มล้อนะเพราะตัวนี้เป็นกระบะนะคะลูกค้าดูดีๆนะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อ 379,000 บาทหรือลดอีก 10,000 369,000 บาทเท่านั้น สำหรับคันนี้ไป มาต่อค่ะลูกค้า อยากนำเสนอเนาะและสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็นตู้เย็นก่อนเราก็ยังไม่ออกไปกลางแดดนะบอกก่อนนะอันนี้เป็นกระบะตู้เย็นอ่ะให้ดูหน่อย อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะลูกค้าเพิ่งเข้าใหม่เลยอันนี้นะพี่หนึ่งน่าจะมีรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าพอดีจอดอยู่ตรงนี้เราขออนุญาตพาดูหน่อย นะคะคันนี้นะคะลูกค้านุ้ยบอกเลยนะ 499,000 บาทเท่านั้น 499,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคอมเพรสเซอร์ใหม่เป็นคอมแอร์2ตัวลูกค้าเห็นไหมคอมตัวใหม่2ตัวตัวนี้เย็นมากเย็นจับใจเลยตัวนี้นะคะอุณหภูมิติดลบได้นะคะ 18-20 องศาเลยนะคะ มาเด ลูกค้านุ้ยบอกเลยนะว่าวันนี้ใครเข้ามาและหารถกระบะเอาไปวิ่งร่วมหารถกระบะเอาไปทำงาน ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังอ่ะ คอกหน่อยไหมคอกหน่อยไหมอ่ะคอกหน่อยไหมสำหรับคันนี้ นี่เลยลูกค้า อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าซื้อสดได้ซื้อไฟแนนซ์ได้ลูกค้าตัวนี้ติดคอกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะและใครที่กำลังหา 4 wheel 4x4 นาวาร่า SL 4x4 ตัวนี้ปี 2019 นะคะตัวนี้เป็นขับ 4 เกียร์ 4 นะ 429,000 บาทเท่านั้นสำหรับนิสสันนาวาร่าตัวนี้นะคะ อ่ะ ใครกำลังหาแบบไหนใครกำลังหารุ่นไหนสำหรับรถกระบะวันนี้จะทัวร์พาทัวร์อาณาจักรของรถกระบะทั้งหมดเลยมาราคาย่อมเยาวกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะลูกค้าเป็นตัวแคปนะ เป็นตัวแคปมิตซูบิชิไททันนะคะเครื่อง 2.4 ตัวนี้เป็นเบนซิน ตัวนี้เป็นเบนซินนะคะแล้วก็ติดแก๊ส CNG ขอโทษที เป็น CNG นะคะลูกค้าแต่ว่าจาก 239,000 บาทเราไม่ขาย ตัวนี้เจ้านายปรับราคาลงมา 219,000 บาทเท่านั้นและตัวนี้นะคะผ่อนแค่ลูกค้า 4,000 เป็นตัวแคปลูกค้า อันนี้เป็นตัวแคปและให้ลูกค้าดูตัวแก๊สของเขาที่นุ้ยบอก liner ของเขาเป็นมิตซูบิชิมอเตอร์เลยนะแล้วก็ตัวแก๊สนะคะตัวนี้เป็น CNG โรงงาน CNG โรงงานนะคะอ่ะ พามาดูคันไหนหน่อย อ่ะอันนี้ก่อนละกันไหนๆมาถึงตรงนี้แล้ว นะคะวันนี้บอกเลยว่าใครเข้ามาไม่พลาดเราขออนุญาตพาทัวร์ สายซิ่งสายแต่งหล่อไม่แต่งเครื่องไม่เปลี่ยนแปลงเครื่องเครื่องเดิมคัสซีเดิมเลขถังเดิมทุกอย่างเดิมกฤษฎากู๊ดคาร์จำชื่อนี้ไว้ค่ะทุกอย่างเดิมแต่ขออนุญาตแต่งหล่อแต่งสวยแต่งซิ่งก่อนนะตัวนี้เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมแต่งใหม่แต่งหล่อคือแต่งล้ออย่างเดียวลูกค้าคันนี้นะคะคุณได้นิสสันนาวาร่านะ NP 300ตัวนี้นะคะเครื่อง 2.5 ตัว King Cab ตัวนี้เป็นแคปนะเป็นแคปเปิดได้ นะคะปี 2020 ราคา 399,000 บาทเท่านั้น 399,000 บาทลูกค้าไปย้อนดูไลฟ์นะวันนี้นุ้ยพาทัวร์นะไปย้อนดูไลฟ์นะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่า 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัวแคป ปี 2020 แต่งซิ่งแต่งหล่อยังไม่พออยากได้4ประตูอีซูซูพี่นุ้ยจ๋าหามานานมากแล้วอีซูซูขอแต่งเลยได้ไหมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มไม่มีเงินแล้วอยากจะออกรถที่นี่ที่เดียวแล้วก็ไม่อยากไปหาเงินที่ไหนมาเพิ่มมา ดูล้อ ลายอะไรนุ้ยไม่แน่ใจแต่เราเลือกลายการแต่งล้อทุกลายนะคะเป็นลายที่ วัยรุ่นนิยมแน่นอนนะตัวนี้มาแล้วค่ะเครื่อง 1.9 เครื่อง 1.9 นะคะสำหรับตัว Isuzu D-Max ตัวนี้ปี 2019 เป็นตัว 4 ประตู ขออนุญาตหน่อย พาดูข้างใน จอนะคะเป็นจอ Android Touch Screen เรียบร้อยนะเป็นจอ Touch Screen เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้สบายๆตัวนี้ 559,000 บาทเท่านั้น 559,000 บาทจะขาย 599,000 บาทก็ไม่อยากขายขาย 559,000 บาทสำหรับ 4 ประตู Isuzu คันนี้เครื่อง 1.9 1.9 ลูกค้าประหยัดน้ำมัน ออกตัวดีออกตัวแรงนะคะไม่เชื่อไปดูรีวิวของป้ายแดง Isuzu ได้เลยแต่กลับมาซื้อที่เรานะ ตัวนี้นะคะ 559,000 บาท แต่งซิ่งแต่งหล่อเครื่องไม่แต่งแม็กแต่งแล้วดูนะ แต่งซิ่งแต่งหล่อยังไง liner ไม่มีนะจ๊ะลูกค้าคันนี้ขายความเดิมขายการแต่งซิ่งตัวนี้แต่ว่ากระบะเราไม่มี liner เพราะว่าคนเก่าเขาเน้นในส่วนของการแต่งซิ่ง นะอ่ะมา หัวเดี่ยวหน่อยละกันหัวเดี่ยวเมื่อกี้ อยากได้หัวเดี่ยวคันนี้ปี 2016 ลูกค้า คันนี้ปี 2016 เช่นเดียวกันเอาไปเลยราคาเดียวกัน 369,000 บาทสำหรับตัวนี้รีโว นะคะเป็นหัวเดี่ยวอันนี้รถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้มีการถ่ายทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ลูกค้า อ่ะไม่พออีกหนึ่งคัน อันนี้จะเป็นตัว ตู้เย็น MPC Cool ลูกค้า MPC Cool ตัวนี้นะคะสามารถติดลบได้เช่นเดียวกันนะคันนี้เอาไปปี 2017 นะคะใครที่กำลังมองหารถตู้หรือว่ารถตู้เย็นนะตู้ทึบนะปี 16 17 18 19 20 กฤษฎากู๊ดคาร์ควานมาหมดแล้วลูกค้าค่ะเข้ามาดูที่เราเถอะค่ะรถกระบะสายเชิงพาณิชย์เรามีมากกว่า100คัน ลูกค้าคันนี้แค่ 489,000 บาทเท่านั้น 489,000 บาทลูกค้า อ่ะสูงเกินไปไหม อยากได้ต่ำกว่านี้ตู้เตี้ยหน่อย นะคะทุกตัวตัวนี้สามารถติดลบได้หมดลูกค้าขา คันนี้นะคะปีใหม่ขึ้นมาหน่อย ปี 16 17 แล้วไม่พออยากได้ปี 2018 มาแล้วค่ะ 539,000 บาทสำหรับ Revo MPC Cool คันนี้ 539,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อ่ะเครื่องมาอีกแล้ว 1.9 ตัวนี้ลูกค้าขา เป็นตู้ทึบ อันนี้เป็นตู้ทึบตู้แห้งแต่ลูกค้า detail ของเขาหรือว่าการใช้งานของเขาตัวนี้กระบะเปิดด้านข้างได้อ่ะตากล้องพาดูหน่อย อันนี้ปี 2016 นะคะขายแค่ 349,000 บาทเท่านั้น 349,000 บาทลูกค้าตัวนี้เปิดด้านหลังก็ได้เปิดด้านข้างก็ได้ต้องตะแคงเข้ามานะ ด้านหลังก็ได้ด้านข้างก็ได้นะคะตัวนี้ตัวล็อกดีมาก นะเปิดได้ทุกด้านใช่ไหมอ่ะ ซ้ายขวาด้านหลังเปิดได้ทุกด้านนะคะบอกเลยว่าโอเคมากอ่ะอยากได้ตู้เย็นใหม่เอี่ยมกิฟเลยใหม่เอี่ยมกิฟเลยปี 2019 ใหม่ 30,000 โล สำหรับคันนี้ค่ะโอ้โห สีเทาหายากไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำคันนี้การันตีปี 2019 ไม่แค่ 30,000 โล 38,000 ถ้านุ้ยจำไม่ผิด 38,000 นะคันนี้นะลูกค้าใหม่มากนะคะบอกเลยว่าใครอยากได้คันนี้รีบเลยเพราะว่ามีคันเดียว อันนี้มีคันเดียวปี 2019 เอาราคานะ 579,000 บาทขอลดไปหมื่น 569,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ อ่ะ อยากได้กระบะแต่ว่าไม่อยากได้ที่เป็นตู้ทึบตู้ cargo box เราก็มี นะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้เลย Ford Ranger คันนี้ปี 2019 ลูกค้าขา ปี 2019 379,000 บาทเท่านั้นตัวนี้คุณได้อะไรนะคะคุณจะได้ความใหม่ของตัวรถ นะ และคุณยังได้ในส่วนของตู้ที่เป็นมือหนึ่ง นะคะตู้สแตนเลสตัวนี้เป็นตู้มือหนึ่ง นะบอกเลย 379,000 บาทเท่านั้นนะคะเนาะอ่ะอันนี้อีกคันหนึ่งที่เป็นกระบะทรง cargo box เหมือนข้างหน้าเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าตัวนี้พื้นไม่เรียบนะคะเป็นพื้นกระบะทั่วไปนะลูกค้า 369,000 บาทเท่านั้นนะ อยากได้ กระบะที่เป็นออโต้ อ่ะลูกค้ามาจ้ะ วันนี้นะคะใครเข้ามาดูถือว่าไม่พลาดใครไม่เข้ามาถือว่าพลาดหนักมากนะคะลูกค้านะอยากได้กระบะรีโวที่เป็นออโต้ ลูกค้าขาตัวนี้ เป็นตัว 4 ประตูนะคะพร้อมแครี่บอยพร้อมเลยตัวนี้เป็นออโต้นะปี 2016 ราคาแค่ 549,000 บาทเท่านั้น 549,000 บาทเท่านั้นลูกค้าขาบอกเลยนะว่าวันนี้นะคะเราพาทัวร์อาณาจักรของรถกระบะนะ 559,000 บาทนะ 219,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าอาณาจักรของรถกระบะเราไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวพาไปดู อยากได้หน้าใหม่อยากได้แบบใหม่นะคะสำหรับรถกระบะนี่ เมื่อกี้4ประตูไปแล้ว4ประตูไปแล้วอันนี้ เอ๊ะอยากได้ที่มันเป็น cab บ้าง smart cab ลูกค้าขาเกียร์ออโต้เราก็มี 479,000 บาทเท่านั้น 479,000 บาทนะคะสำหรับปี 2016 นะอ่ะหน้าล็อกโคล่ะ มีไหม มีบ้างหรือเปล่าหาหน้าใหม่หน้าล็อกโคมีไหม มาจ้ะจัดแล้วปี 2020 ลูกค้าสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้ทั้งหมดนะ เกียร์ออโต้ทั้งหมดนะอ่ะคันนี้นะคะ 529,000 บาทโอ้โหนี่พูดไปนะจำราคากันได้มั้งไหมถามหน่อย คือต้องจำทุกคันนะเป็นเซลล์เนี่ยต้องจำทุกคันนะบอกก่อนแต่ว่าลูกค้าใครฟังไม่ทันใครดูไม่ทัน inbox เข้ามาหรือว่าโทรนะคะจดเบอร์ 083-222-2203 ขออนุญาตลูกค้าแจ้งทางแอดมินว่าติดต่อพี่นุ้ยนะคะที่ดูในส่วนของไลฟ์สดรถกระบะนะคะรถกระบะสายเชิงพาณิชย์หรือว่ารถกระบะทั่วไปเนาะบอกเลยว่าวันนี้สายซิ่งเรามีเยอะมาก ไม่พอ อยากให้ดูสายซิ่งเพิ่ม นะ สำหรับเชฟตัวนี้โอ้โห ถามหากันมาจัง ถามหาจังเลย นี่มาแล้วลูกค้าเชฟโรเลตโคโลราโด เข้าแล้ววันนี้ลูกค้า 369,000 บาทเครื่องเดิมการันตีนะเครื่องเดิม แต่งหล่อ แต่งซิ่งเฉยๆ นะเวลามี มาจัดค่ะเวลาไม่มีถามหากันจังเนาะ มาแล้วเข้าแล้วลูกค้าฝากหน่อย สำหรับคันนี้สายซิ่งอ่ะไปซิ่งอีกคันหนึ่งไหม ดูแม็กลูกค้าดูแม็ก แม็กลายสวยยางใหม่ คันนี้นะแม็กสวยยางใหม่นะคะ อ่ะให้ซิ่งอีกคันหนึ่งแล้วกัน ให้ซิ่งอีกคันหนึ่งเชฟเช่นเดียวกันลูกค้า นี่ตัวนี้เป็นสีอะไร สีพิเศษ สีอะไรดี สีออก น้ำเงินเทาประมาณนี้ไหมลูกค้าตัวนี้ 379,000 บาทได้ปี 18 นะตัวนี้นะคะมีเมทัลลิกเนาะ ลูกค้าดูดีๆดูในกล้องเป็นสีเมทัลลิกแล้วนี่ ขอบ TE ใช่ไหม ที่วัยรุ่นเขาใช้กัน นะคะ แม็กลาย TE ที่เขานิยมกันมากๆเลยลูกค้า นะคะนิยมเยอะมากๆสำหรับคันนี้ คุณได้ความสวยนะประตูลูกค้าสังเกตไหมกระจกเขาจะเลื่อนลงอันนี้ลูกค้าทำเพิ่มมานะคะก็คือเวลาที่เราเปิดประตูกระจกจะลดระดับลงมานิดนึง เวลาปิดประตูแนบสนิทกระจกก็จะเลื่อนขึ้นตามปกตินะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วถือว่าไม่พลาดคุณเข้ามาดูอาณาจักรของรถกระบะ อาณาจักรของรถกระบะสายเชิงพาณิชย์ นะคะหรือรถกระบะแต่งซิ่งหรือว่าเป็นรถกระบะทั่วไป นะลูกค้าบอกเลยว่า คุณหารุ่นอะไรวันนี้นุ้ยจัดให้คุณหมดแล้วสำหรับรถกระบะ อีซูซุไปแล้ว นะคะมาดูฟอร์ดกันหน่อยไหม 4x4 ใครอยากได้เครื่อง 3.2 ตัว Wildtrak นะตัวนี้ตัว Wildtrak นะจ๊ะ ตัวนี้ตัว Wildtrak เป็นขับ 4 แน่นอนค่ะ เป็นขับ 4 แน่นอนตัวนี้ปี 2015 นะคะตัว 3.2 นะลูกค้าดูดีๆนะ ไม่ใช่ 2.2 นะ ตัวนี้ไม่ใช่ 2.2 นะคะเป็นตัว 3.2 เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้นะ 529,000 บาทเท่านั้นพอ 529,000 บาทเท่านั้นพอ นะตัวนี้ Wildtrak แต่งมาเสร็จสรรพจากที่ศูนย์เลยนะคะตัวนี้นะลูกค้าใครจัดรีบจัด ใครสนใจรีบ นะ ไปตรงไหนต่อ นะอันนี้ลูกค้าบอกเลยนะคะสำหรับโซนรถกระบะสายเชิงพาณิชย์หรือรถกระบะที่เราสนใจนะคะวันนี้เข้าแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบที่กำลังออกมา 429,000 บาทเท่านั้น 429,000 บาทรถตู้ทึบมีหมด ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นะคะบอกเลยนะวันนี้นะคะนุ้ยพามาในอาณาจักรของรถมือสองที่เป็นรถกระบะสายเชิงพาณิชย์ กระบะ ที่เป็นรถวิ่งร่วมได้ไม่ติดเวลาในการเคอร์ฟิว นะคะหรือจะเป็นกระบะราคาประหยัดประหยัดผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท ก็มาแล้วเนาะหรือจะเป็นแบบแต่งซิ่งอีซูซุก็มีลูกค้าบอกเลยนะคะหรือใครอยากจะเอาไปวิ่งน้ำแข็งเอาไปวิ่งอะไรนะคะมา นะบอกเลยวันนี้ค่อนข้างเยอะมากๆลูกค้าสำหรับรถกระบะนะนุ้ยขออนุญาตไปก่อนละกันสำหรับวันนี้นะคะใครอยากได้รุ่นอะไรใครอยากได้รถอะไรเนาะบอกเลยว่า มานะคะอ่ะปิดตรงนี้นะกันเนาะ สำหรับ2คันนี้นุ้ยฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้าหน้าใหม่ 529,000 บาทเท่านั้นใครอยากได้ใครอยากมีใครกำลังหาไม่ต้องไปกำเงิน600,000 800,000 ซื้อป้ายแดงสำหรับวันนี้นุ้ยเข้าแล้วนะบอกเลยนะคะมาเจอนุ้ยต้องเจอสายรถกระบะสายเชิงพาณิชย์แน่นอนหรือรถกระบะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรถกระบะ เนาะสายลุยไม่ต้องคุยเยอะลูกค้าขาบอกเลยว่าทำได้จริงทุกคันสามารถฟรีดาวน์ได้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยช่องทาง YouTube Channel นะคะและตอนนี้ทำ TikTok แล้วเข้าไปกด Follow เข้าไปกดรายละเอียดของลูกค้าได้สำหรับวันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในรอบหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ